ว้าว พี่น้องมาเบิ่งคลิปนี้นะคะ คุณแม่สุภาพมื้อนี้เพิ่นเฮ็ดขนมเส้น ขนมเส้นข้าวปุ้นน้ำนัวๆแซ่บๆแดงจึ่งครึ่งน้ำน้ำยาขนมเส้นตีนไก่ให้ลูกให้เต้าได้กินนะคะ
เลี้ยง มากินน้ำกันครับพี่น้อง
แล้วก็ขอบคุณเอื้อยอิหยังก่อแม่
LED
พี่ LED
อืม
อ่า มื้อนี้นะคะ ที่เพิ่นแบบว่าเฮ็ดขนมเส้นเลี้ยงทีมงานสาวน้อยเรานะคะ
ค่ะแมนแมน
เดี๋ยวสายใยสิพาพี่น้องไปเบิ่งอยู่ครัวเด้อ ไปเบิ่งอยู่ครัวว่า <laughs> เป็นจั่งใดเดี๋ยวนี้นั่นมันเบิดไป
เบิดไปว่าที
เบิดไปว่าติเพราะว่าเมื่อกี้ย่างไปนี่แบบเพิ่นพากันหุมตักเอานะคะ
ถ้ามาขอบคุณยังอยู่เด้ขอบคุณ
พี่น้อง
ขอบคุณเหลืออยู่สิบโล
ข้าวปุ้นเหลือแม่บอกว่าเขาข้าวปุ้นเหลืออยู่10โลคันบ่พอมาเอาอีกแม่ว่าจั่งซี้
ค่ะมาเอาอีกมาเอา
จ้า เดี๋ยวเราไปดูกันที่นู่นเลยนะคะ พี่น้องนะนำก้นไปเลย แม่เลาขายน้ำนำพี่น้อง เอื้อยอ้ายทุกคนผู้ใดที่อยากเหมาหรือว่าอยากทำบุญ อยากให้ทีมงานสาวน้อยเราได้กินก็เหมาได้พี่น้องนะคะ แม่เลาเอาน้ำดื่มมา มาขายในงานให้ลูกให้เต้าได้กิน อ่า เต็นท์ไผน้อนี่น้อตามตามกันไปเลยป๊าดเฮ็ดหยังกันกินข้าวยัง
กินข้าวแล้วค่ะ
น้องฝ้ายกินข้าวแล้วพะนะเอาข้าวปุ้นมากินยังนาง
ใหญ่หนูไปกินก๋วยเตี๋ยวหนูผ่าน
โอ้กิน
หนูยังไปกินก๋วยเตี๋ยวอยู่หนางานหนูก็เลยผ่านเลย
อ๋อเพิ่นกินข้าว
พี่ซูกินหรอไป
เอื้อยกำลังตักมากินยังบ่ทันได้กินหนูอยากขอถ่ายคลิปแป๊บ มีทางนี้ พี่เข็มกมลใจชัย
โอ้ย สวัสดีครับ
อย่าเปลี่ยนชื่อให้อ้ายเถอะว่าที่พ่อเนาะ
มากินข้าว เออมาเอามากินข้าวมากินข้าว
เอออ้ายอ้ายเอกกับพี่เข็ม
ครับ
เพิ่นกินข้าวอย่างอร็ดอร่อยเลยแซ่บแซ่บนัวอย่างคักมื้อนี้
แม่นแม่น
นะคะ
พอเรา
ได้หยังกินแน่ล่ะต้มยำ
กับปิ้งปลาหมึกต้มไก่ทอดไก่ครับ
ทอดไก่ทอดไก่น้ำจิ้ม ขนมเส้นข้าวปุ้นเพิ่นก็มีเลี้ยงมื้อนี้นะคะ
แม่นแม่นมื้อนี้แม่สุภาพเพิ่นเลี้ยง
จ้า
โอ้
พ่อแหลม
ย ชวนไปกินก๋วยเตี๋ยว
แซ่บบ่พ่อ
ก๋วยเตี๋ยวมันเสียเงินเนาะก็เลยบ่กินเนาะ
พ่อแหลมแซ่บบ่
เก็บขาไก่เล่น
จ้าเนาะ โอ้มันก็เลยมากิน
กินบ่
นัวแม่นบ่
มากิน
นัว
ขาไก่นัว
ข้าวหลังครัวข้าว
นัวนัว
อย่างคัก
เดียวบ่อึดแต่ผู้กัดบัด
แซ่บอย่างคัก
นัว
ก็ชวนไป
อีพ่อ
สวัสดีพี่
กินก๋วยเตี๋ยวแหม่พี่
เรา
ฟ้าสวัสดีแม่เลิศครับ
น้อง
อีพ่อเรานั่งกินบ่ปากบ่ติงเลย
หนูชวนไปกินก๋วยเตี๋ยวแหม่พี่น้อง แต่ว่าอั่นยังหนีหนูมา
แซ่บหลายพู้นน่ะ
ทั้งสองเขาโลด
เบิดจักถ้วยแล้วพ่อ
อืม
โอ้ยกินเบิดเหลือแต่กระดูกให้กูแหน่
เบิดจักถ้วยแล้ว
มาจับหนึ่ง
สิบถ้วย โอ้ติ
จับหนึ่ง
พ่อเจ้าชวนหนังกินมา
นึกว่าเบิดสิบถ้วยแล้วแหม
เขากินหนังแม่
โอ้ยบอยบอย
หวานหมู
เอาที่กองกองไว้สั้นๆกันบ่แม่นของพ่อแม่นบ่
ไม่กินหนูก็กลัวอ้วนเหมือนกัน
ใช่ล่ะ
ถ้วยถ้วยข้าวปุ้น
ก็กลัวอ้วนนั่นน่ะ ไม่ไหวเลย
พ่อเลากินขนม
ว้าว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 เอามามาทางนี้เร็วเร็วเร็วมาเร็วมา
สวัสดีค่ะ
มาดูคนมาดูคน
กินก่อน
ยี่สิบยี่สิบจ้าผู้ใดถ่ายคลิปเลยยี่สิบยี่สิบค่ะ
มาดูคนมาดูคน มาดูคนกำลังคน
โอ้
อีนี้กำลังคน
ย
ห้าบาทสิบบาทไม่เนี่ยน้องพ่อมุก
เอ้ย เป่าตักเป่าแรงเขาเต้นแล้วแล้วคนจะกินน้ำ
มุกของเราอะมุกพอลลี่หนูบ่ธรรมดา
อีนี้กำลังคน
แม่นุ้ย
คนแล้วก็ตักใส่ถ้วย
ค่ะแม่นุ้ยแซ่บบ่จ้า
ละอันคนคนกับเบิ้งก้นคกเลยได้อล่ะ
แซ่บทั้งแซ่บทั้งเผ็ด
อีกหน่อยเดี๋ยวมันสิตุลุยลงทุนแล้ว
ทั้งแซ่บทั้งเผ็ด สวัสดีพ่อลีค่ะ
สวัสดีครับ ช่องไผเนี่ย
ได้จะ ซองน้องสู่สายใยลำเพลิน Official
ว่าว่ามันช่องอันอันอันบริการหมด
ถ้าพี่น้องมาหุ่มเบิ้ง
บอดี้การ์ดจักไปไสแล้วค่ะหายไปไส
พูดไปนั่งอันเฮ็ดอยู่แก่พุ่นเอาอัดหัวอัดท้าย
แล้วกำลังมันเห็นแล้วมันก่อนช่วงนี้
เรามันเอาเราก็มันเนี่ยคือหนึงเราเราได้เบิ่งเราเราเราภูมิใจว่าคนเบิ่งเล่าไหม
เรามัน จ้ะ
โอ้โห
เรานั่งเว่าผู้เดียวคนก็เบิ่งเล่าเราว่าเออ
โอ้
เราก็บอกเราก็เราก็มาอ้างหนูตลอดเด้
ไปยัง ไปยัง เอาแม่เอาเอาเลยขอถ้าได้กินนี่นี่
เอามาเห็นคือแม่ขาดเลย
เอากินรถกินรถ
อ้างเราอ้างเราอ้างตลอดเลยว่าป๊าดนี่นี่นี่สายใยคนเข้ามาดูเข้ามาดูพี่เข้ามาดูพี่พะนะแล้วเราภูมิใจ
เฮ้ย
ให้เราภูมิใจ
แฮง ภูมิใจ
เอาแม่ยังอีก
อะซูมให้เบิ่งทางนี้พี่น้อง
ลาเอียตักอย่างเดียวกินเลย
หนึ่ง
ลีลาในการตำ
สองสามสี่ห้าหกช่อง เดี๋ยวเดี๋ยวหาขออีกช่องหนึง
เอาเอามาเอามา
พญาลี่มือหนึ่งมันเป็นเจ้าร่องเก้าสิบแปดคลิปหลายกว่าอัน
โอ้ยบอกคักหลาย
หลายกว่าอัน
ป๊าด
ช่องรักการใส่อีกที
อย่าว่าไปอย่าว่าไปเปิดร้านขายตำบักหุ่งซะนาง เจ้าคือคือ
ไปเฮา
สีสันน่ากินมากพี่น้องพู้นน่ะ
เรียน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 เต้นคนสิกินน้ำ
อุ้ย ไปแล้วไปแล้ว
ไปเขาเต้น
ไปแล้วไปแล้ว
ไปครับไปไปไปกินข้าวเจ้าบ่วงแล้วบ่
เอาบ่วงบ่ อันนี้บ่วงอ่ะ
ซ่อนยางซ่อนยาง
บวง บวงพะนะ
ซ่อนยาง
สอนยาง
เอิดบวงพะนะ
ที่นั่งกิน
เชื่อบ่ว่าคนสมัยสมัยอั่นสสมัยเด็กน้อยเราน่ะ เดี๋ยวนี้เขาจะบ่รู้คำว่าบ่วงแล้วเดะ
บวงบ่หูหนูบ่หู
เอาอีหลี
แต่ว่าเรายังรู้อยู่นะ
รู้จักอยู่
แต่ว่าซุมื้อนี้เขาบ่มีให้เขาว่าอั่นได้ยินแล้วเดะบ่วงบ่วงนี่
บวง เอา พี่สุหนูท่านสมัยสอนเขียวเด้
พี่น้องบวง
สังกะสีสีเขียวสีแหล่
เออเอื้อยก็ทันอันนั้นเอื้อยก็ทันอยู่
ยายถือซ่อนขอบคุณเจ้าก่อนเนี่ยจังสีแหละ
แต่ว่าบ่วงนี่เด็กน้อยบ่รู้เดะซุมื้อนี้
พอแหลมแซ่บบ่
วาย
พ่อบวง
นี่พี่น้อง
เอาไปกินกับบักฮุงน้ำเพลิน
โอ๊ย เพิ่นบอกว่าคันข้าวปุ้นบ่พอก็ไปเอานำแม่สุภาพอีกได้เด้อ
เออ
นะคะ ยังมีอีกอยู่ แม่บอกว่าบ่ไม่พอก็ไปเอา
ได้ยังกินน้อยเนี่ย
ย่างแรงบ่ได้เดี๋ยวเพิ่นเวียนหัว ต้องค่อยค่อยซูมไปทีละหน่อย ซูมไปทีละหน่อย โอ๊ย อีพ่อเรา อันนี้มันต้มยำเดะค่ะ มันกินได้บ่กับขนมเส้นน่ะ
นั่นแหละครับ ใส่น้ำกันเลยครับ
มี
แล้วครับลงสงครับพระรามลงสง
อีพ่อน้ำน้ำน้ำยาข้าวปุ้นอยู่นำแม่สุภาพหลังตู้แหมจ้า หลังรถตู้แหมจ้า เอาผสมกันบ่
ได้ครับ
เอาซั้น อันนั้น อันนี้ไก่เบิดแต่ว่าเอาไก่ในต้มยำแล้วก็เอาน้ำยาขนมเส้นราดเลยพ่อ
กินบัดถ้วยอยู่บอกของพ่อแหลม
เลาสิแม่นเลาเลิศคัก
นั่นครับ ก็เป็นน้ำยากระปุ้นละบัด
ก็เป็นน้ำยาข้าวปุ้นไก่เนาะ
แม่นครับ นั่นครับ
ตอนนี้เหลือแค่นี้ค่ะพี่น้อง พี่น้องสังเกตเบิ่งน้ำเกือบเต็มหม้อน้ำยาข้าวปุ้น เดี๋ยวนี้เหลือค่อนหม้อแล้ว
อืม มาเด้อจ้าเป็นตาแซ่บอยู่จ้าพี่
แซ่บจ้ะ นัวอะบ่อันนี้ต้มยำ
สองหม้อ อันนั้นเป็นต้มยำ
อันนี้น้ำยาขนมเส้น กินได้เลยตอนนี้แซ่บหลายกะซั้นบ่ทันหมู่แล้ว
เพิ่นสั่นเห็นแต่ไล่เลยเด้อ
แต่ว่า ก่อนก่อนก่อนพี่สิมาถ่ายคลิป พี่ก็ไปตักไว้ซะก่อน
อะเลอ
กะซั้นสิบ่ทันหมู่เดะของแซ่บมีน้อย
น่าสิบ่ทันหมู่ พุ่นน่ะแม่ติ๋มเฮ็ดหยังพุ่นน่ะพุ่นน่ะให้มันหยังเนาะบัดนี้พุ่นน่ะเพิ่นขึ้นหน้าแล้ว
ของแซ่บมีน้อย อ่า แต่งหน้าแล้วแต่งหน้าแล้ว
ขึ้นหน้าแล้ว
แต่งหน้าแล้วทางนั้นแต่งหน้าแล้ว
กำลังสาบนาอยู่
มีผู้นี่เพิ่นได้บรรยากาศคักอายเฮา
พี่น้องเฮามาแกง
ผู้น่ะ เพิ่นเอาไต้รถเลยพี่น้อง
สวัสดีครับสวัสดีครับว่าหลี
ฝนตกก็บ่เปียกแม่นบ่ค่ะ
แมน
เอามาแกงแม่ติ๋มแน่
แต่ว่าต้องรื้อสาดไว้เด้อมันน้ำมันไหลเข้าไป
ตกนอนอูครับ
แหน่มีฮอดเปเลิศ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 
แต่ละคนนี่
เราเฮาก็สิใช้ชีวิตอยู่แบบนี้ล่ะพี่น้อง
เอาเลยเอาลองคนนี้แม่จะใส่ดี
มี เราเริ่มแล้วพี่น้องเริ่มแต่งหน้าแล้ว
เอามือลูบรวยๆได้ไหมพี่สุ
เริ่มแล้ว
บ่มีแต่งหน้าบ่ทันบ่มีผู้ใดซอยได้เลย
แต่งหน้าก่อนหมู่ซ้ำแหมตั้งแต่นั่งอยู่เต็นท์นี่เห็นผู้นี้แหละแต่งหน้าก่อนหมู่น่ะ
เอาเปล่าเดี๋ยวเราอยากแล้ว
เดี๋ยวพี่การชัยก็ตามไป น้องแก้มก็ตามไป
เขาตามไปคือคือเนาะ
อ่า
ตามไปก็จะสิไปใส่ยังไงเนาะพ่อ
ตามแต่งหน้าไงคะ
เอ
เอ
อ
อ
โอ้ยจะอ่อนผู้เพิ่นมาจุ
อย่าคิดลงสั่ง
ปุ๊ก
คิดเลิก
กระปุกลุกป้าพัดหน่อยไปหอบปลาแดก
เออใช่ ขอบคุณน้ำปลาร้าของคุณแม่ติ๋มกุสุมานะคะ
โอ
เมื่อคืนนี้เพิ่นเอาน้ำปลาร้าจะบอกว่าจะไปฝากยายมาตั้งแต่คืนก่อน
้
แต่พอดีเพิ่นเพิ่นเอามาบ่ทันเดี๋ยวหนูเอาไปฝากเพิ่นมื้อรุ่นก็ได้แม่ ตอนนี้ยังอยู่ท้ายรถอยู่ไม่เอาลง เป็นน้ำยาปลาร้าของแม่ติ๋มกุสุมานะคะ
อื ม
ยาปลาร้า
เพิ่นมาฝาก
เป็นน้ำปลาร้า
แม่เอามาฝาก
สั่งได้เด้อพี่น้องได้สั่งได้สั่งได้
นั่น
ขายอีกแล้ว
เนี่ยต้องโปรโมตซอยเพิ่นเพราะว่าเพิ่นเพิ่นขายเทิงแหนมส้มส้ม
แหนม
แหนมหมูสมหมู
หมูแหนมหมูส้มหมูแล้วก็น้ำปลาน้ำปลาร้า
แหนมมันยาปานใดก็คั่นให้บ่แล้วตอนนี้เพราะว่าบ่มีเวลาห่อค่ะ
เลยขายดีจะบ้าเนาะ
ขายดี เราคั้นแซ่บเด้พี่น้องคั้นส้มหมู
มันมีพัดลมเนาะมันก็เฟียดตัว
เราบ่ได้อยู่ซื่อๆเด้
น่ะ
เราเป็นหมอลำที่แบบว่า ขยันแล้วเราก็แบบห่อส้มหมู
หมอลำสัมปะปีหมอลำสัมปะปี
เออ
แม่ดีแล้วแหละ แม่เราไม่ได้เหงา เราทำทุกอย่างแม่บ่อยู่ซื่อๆบ่เป็น
อย่าง
ออกกำลังกายต่างออกกำลังกายค่ะ
ใช่ใช่
แม่นแม่นอุ้ยมักสีเสียเพิ่นนี่ไว้ถอดนี่ซะเป็นหยังล่ะ
ใจ
สีเสียคืองามแท้
คนดังนี่บอกคนดังไฟนี่บอก
แม่นค่ะ คนดังไฟเนี่ยล่ะ
ดังไฟวังสีโควิดน่ะมีแต่ผู้นี้
ภาษาอันภาษาโบราณสีนี่เป็นเหมือนสีหยังก็นะ
สีหมากบ่เป็นบ่
สีสีหมากเนาะสีน้ำหมาก
สีบอกหมาก
สีเปลือกปูนบ่
จะเขาเอิ้นสีหยังอะ
แม่นบ่ แม่นบ่สีเปลือกปูนหรือ
สีหมาก
เอาแม่ติ๋มคือบ่มาจังไดแสดงว่าแม่ติ๋มกับบ่รู้จักเลยเนาะสีโบราณ
สีอิหยัง
บ่รู้เพราะว่าคนคนนี้ก็บ่ฮู้จักว่าเป็นไผก็เลยบ่อยากรู้
แม่สีจังซี่
โอ๊ยไปกันเด้อสั่นไปกันเด้ออย่าเถียงกันเด้อไปแล้ว
อ่ะ พูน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 เฮาไปแกมผู้นั้นต่อพุ่นบู๊
มีโอ๊ยผู้ข้างหลังคือร้อนแท้
ย เบิ่งคือจั่งใดคือซองเบิ่งกันคักแท้
พี่การ พี่การมีใครมาอยู่ด้านหลังไหม
ผู้ใดมาผู้ใดมาสิงนี่พ่อ
กำลังสิงอยู่ตอนนี้
ระวังเราสวดเด้อ
ระวังเราอั่นเข้าไปในร่างเจ้าเด้อนั่น
มาสะอ่อนคนเฒ่า
อ่อนคนเฒ่าแต่งหน้าตี
หมอลำเฒ่า
มันบ่มีผู้ใดเฒ่าเราอยู่เต้นเนี่ยมีแต่คนหนุ่ม
เอ๊ะว่าไหน
เออ เออเออพี่พวก
เออเอา เอาตามที่สบายใจปล่อยพ่อยืมนะพี่น้องผมยืมน้ำ
คนข้างหลังสิกลืนกินในการใส่แล้ว
คนเฒ่าก็เมียบ้านเบิดแล้ว
ว่าใช่
เออ
เออ อยู่นี่มีแต่วัยรุ่นนะแม่
มีแต่วัยรุ่น
เออ
คนเฒ่าคนบอกมาล่ำดอกสาวน้อยนั่น
เอ
เออ
อเฮ้ย
ไอ้ลูก
สาวน้อยเพิ่นรับแต่คนหนุ่ม
เออ
เออ
ไอ้ลูกไป นั่นคนหนุ่ม
ยินบ่
นั่นกะนมเด้อนั่น
ยืนจิ้มเขียวอยู่หันกับหนุ่ม
เนี่ย เสื้อผ้าผ้านี่ก็คนหนุ่ม
อ่า
ผ้าผ้านี่
นั่นกะนมแม่นบ่นั่นน่ะยืนอยู่หั่นน่ะ
แม่ นั่นกับนุ่มมันบ่นั่นน่ะ
แม่น
เอ
เออ
อ
มันพัดจะแตก
เออ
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 ว่าเอ้ย
เออโอ๊ยแน่นอน
เออ
ไปแม่
เอาอีก
ตำบักแตงเบิดเอาเด้
โอ๊ยบ่ท่านเขาดอกอันนี้สามันเงินแพงเนี่ยกินจังหยังนี่
กูว่าไปกิน
เขาเป็น เขาไปจอบเบิ่งปะมันเป็นจังได
ไปจอบบังได้สุดแล้วบังหัน
มันแพงดี
เดี๋ยวไปขออนุญาตกินข้าวปุ้นก่อนเด้อ
ต้นบักต้น ไป พี่สุ
จ้า
ตำบักแตง
จ้า
อานิสา
เดี๋ยวสินำไปส่องเบิ่ง
ต้นบักแตงช้อนอีหยังนี่
เขาเจ้าฟ้าวฟ้าวก็สร้างเถาะขอให้มันแซ่บมันสิไปตอนจั่งใดก็สร้างเถาะ
แซ่บอยู่ แซ่บอยู่ครับนัวอยู่นัวหมูสุรสอยู่
ย้านย้านตำบ่ทันกินหมู่ <laughs> ก็เลยฟ้าวเราไปทางพู้นพี่น้องนะคะ พี่น้องเห็นฟ้าบ่ มันก็สิเป็นจั่งซี้ล่ะอากาศ อากาศทางที่เราเล่นอยู่มื้อนี้นะคะ อยู่ที่ห้วย ห้วย ห้วย ห้วยตาบ อ้อ ห้วยปราบ เป็นครึ้มๆ แล้วก็มีฟ้าครึ้มๆ
แม่เขาอยากลากินอยู่ด้วย
แล้วสายใยขออนุญาตไปกินข้าวปุ้นก่อนเด้อพี่น้องเด้อนะคะ เราเจอกันในคลิปต่อไปนะคะ พี่น้องนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ